วันนี้นะครับ ผมมีความคิดดีๆครับทุกคน ก็คือผมจะมาเอาชีวิตรอดในป่าโดยที่ไม่ใช้อาวุธเลยนะครับ ไม่ใช้อาวุธเลย เดี๋ยวไปดูกันครับทุกคนว่าผมจะเอาชีวิตรอดยังไง โดยที่ไม่ใช้อาวุธเนี่ย จะอยู่ถึง เก้าสิบเก้า วันไหม จะช่วยเด็กได้หรือเปล่า ผมก็สงสัยอยู่เนี่ย โอ้โห ต้องหลีกเลี่ยงให้หมดนะครับ อะไรที่เป็น เป็นมงเป็นหมาอย่างเงี้ย อาชีพที่ผมใช้อยู่ตอนนี้นะครับ เป็นอาชีพคนตัดไม้นะครับทุกคน ผมคิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์ เดี๋ยวผมจะไปจัดการจัดการ นี่ ห้ามใช้อาวุธเด็ดขาด เฮ้ย แบบนี้ก็ work ดีเนี่ย นี่ เฮ้ย เจอสูตรแล้ว ห้ามใช้อาวุธอย่างนี้นี่เอง โอเค เอาเว้ย เอาเว้ย มีเนื้อกระต่ายกินโดยที่ไม่ใช้อาวุธว่ะ โคตรจะ easy เดี๋ยวนะ สมมติผมไปเจอหมาตัวนั้นใช่ไหม อ่า ลองดู อ่า มานี่ มานี่ เอาป่ามา โอ้โห ชิบหายแล้ว อุ้ย โห เฮ้ย เจ๋งว่ะ โอเค โอเค เรามีวิธีเอาชีวิตรอดแล้วทุกคน โอเค อันนี้แหละ ห้ามใช้อาวุธเล่น ผมเป็นแล้ว โอเค ก็คือนะครับ ในเกมนี้นะครับ ผมจะไม่ใช้อาวุธเลยเด็ดขาดนะครับ ห้ามใช้เลยเด็ดขาด โอเคไหม สิ่งเดียวที่เราใช้ได้นะครับ คือแทร็ปที่มันจะทำ damage ได้นะ นอกนั้นไม่มีแล้วครับ นอกนั้นผมคิดไม่ออกแล้ว ปกติเขาไม่ใช้ปืน ไม่ใช้อะไรกันใช่ไหม ผมไม่ใช้อาวุธเลย นี่รอบนี้ ใช้แต่กับดัก นี่ มือโปร มือโปรด้านการวางกับดัก เฮ้ย ไอ้หนู ไอ้หนู มา มานี่หน่อยดิ ไป ไปเหยียบกับดักให้พี่หน่อย อืม ผมเหยียบเองเลย ก็คือถ้าเกิดกับดักมันไม่หุบมันจะย้ายไม่ได้นะทุกคน ก็คือเราต้องเหยียบให้มันหุบก่อนถึงจะย้ายได้เนี่ย เห็นไหม เดี๋ยวผมจะลองไปดูนะครับว่ามันจะสามารถจัดการตัวอะไรได้ไหม อุ๊ย อุ๊ย นั่นไงมา มา เคลียร์รอดมา เออ เดี๋ยววันนี้มีคนมารับแลกของนะ เราต้องกลับไปแลกของ กล่องแรกของวัน ได้ปืน จะรอดปะวะเกมเนี้ย ดูทรงว่ะ ยากอยู่นะเนี่ย โคตรยากเลยอะ ต้องทำกับดักเพิ่มไว้ทุกคน เพราะว่าต้องวางไว้ที่ฐานสักหน่อย อืม เดี๋ยวของมาแลกหน่อยครับ เอากู๊ดแซกมา แล้วก็หนังหมาป่า ขอแลกกับเกาะหนังแล้วกัน สามร้อยหกสิบหก เมตรทางนู้น โอเค มากางแถบไว้รอนะครับ แล้วก็ผมพาตัวเดียว ตัวเดียว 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 โอ้โห มันไม่เหยียบได้ไงวะ โอเค เฮ้ย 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 รีบกาง รีบกาง แล้วก็ล่อมาโดน มานี่ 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 โอ้โห โอ้โห เหยียบ เหยียบดิ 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 โอเค อีกนิดหน่อย อีกนิดหน่อย มานี่ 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 โอเค มานี่ เหยียบ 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 เออ อุ้ย เห็นทรงแล้วเนี่ย เป็นไปได้นะทุกคน มานี่ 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 อืม เหยียบ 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 เหยียบเลย เยี่ยม ไม่ยากนี่หว่า ช่วยน้องไดโนคนแรกได้แล้วนะครับ ในวันที่สอง เหมือนรู้สึกว่าจะเล่นง่ายกว่าใช้อาวุธอีก <laughs> มา เก็บของมา เก็บของมา ไป กลับบ้าน กลับบ้าน กลับบ้านกันทุกคน ไป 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 แบบนี้ก็หวานเจี๊ยบดีครับ น้องไดโน่ช่วยมาแล้วนะครับ วันที่สอง โอ้โหต้นไม้โตโคตรเร็วอ่ะมันอัปเดตแล้วมันต้นไม้โตเร็วมากไวมากๆดูดิ มันบั๊กหรือเปล่าวะมันต้นไม้โตเร็วยัง โอ้เก้าสิบเก้า เก้าสิบเก้าแล้วโอ้โหอีกแค่เปอร์เซ็นต์เดียว เฮ้ยกลางคืนก็เร็วมากเช่นกันทำไมเวลามันไวจังวะเวลามันเร็วมากอ่ะมันอัปเดตมามันมันเร็วทุกอย่างเลยเว้ยเฮ้ยต้นไม้โตแล้วเนี่ยเพิ่งปลูกเมื่อคืนเฮ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ยดีนะเนี่ยมันมันเป็นเรื่องดีนะเดี๋ยวในวันนี้นะครับเราไปช่วยเด็กคนที่สองกันดีกว่าโอเคไหมเฮ้ย ไม่ได้ดิเอากับดักไปได้แค่อันเดียวนี่หว่าผมว่าจะเอาไปสองอันเว้ยอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้เอาไปได้แค่อันเดียวเพราะว่าเราเรามีมือถือแค่มือเดียวเว้ยมันเก็บใส่กระเป๋าไม่ได้อะ ผมต้องเติมไฟก่อนนะครับกลัวกองไฟดับ ไม่รู้จะทันหรือเปล่านะมันจะกลางคืนก่อนหรือเปล่าเนี่ย น้องคาเค้น คาเค้นอยู่ทางนู้นนะครับโอเคอยู่ทางนู้น ทางนี้ใช่ไหมเนี่ย ถูกไหม อ๋อนั่นไงนั่นไงถูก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  มาถูกแล้วมาถูกแล้ว เดี๋ยวไปวางตรงนี้ดีกว่าวางตรงนี้โอเคแล้วก็ไปล่อหมามาโอเคเห็นแล้วเห็นแล้ว อุ้ยโหโหเหยียบนี่มาเหยียบนี่มาเหยียบนี่มาเหยียบนี่ เฮ้ยเฮ้ยมาเหยียบนี่มาเหยียบนี่ดิ โอเคโอเค โอเคโอเคตายหนึ่งตายหนึ่ง โอ้จะตายจะตายผมจะตายผมจะตายไปเร็ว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  หนีแล้วหนีแล้วหนีแล้วโอ้โหโอ้โหเจ็บมากเจ็บมากเฮ้ยต้องกลับไปต้องกลับไปต้องกลับไปเปิดต้องกลับไปเปิดกับดัก <laughs> เฮ้ยถือมาถือมา ถือมาไปเลยไปเลยยังตามอยู่ไหมยังตามอยู่โอเคแบบนี้ต้องต้องเปิดแท็บต้องเปิดแท็บ เปิดแท็บอย่างนี้ โอเคแล้วมันจะโดนก็จะโดน โอเคแล้วผมก็กลับไปใหม่กลับไปอย่างนี้แล้วก็หยิบแท็บหยิบแท็บขึ้นมาโอ้โหหยิบแท็บอย่างนี้แล้วก็แล้วก็ปาข้างหลังข้างหลังเปิดไม่ได้เปิดไม่ได้แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง โอเคโอเคโอเคเปิดแท็บเปิดแท็บ <laughs> โอเค ไปแล้วไปแล้วไปโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้จะตาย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 โอ้จะตาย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  กลับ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 โอเควันนี้เราฆ่าหมาป่าได้สองตัวนะครับหน้าถ้ำน้องคาเคนเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปใหม่อีกทีโอเคไหมโอ้โห เกือบไม่รอดโอ้ โอเคโอเคถือว่ามันทำได้นะครับเราไม่ใช้อาวุธได้แน่ๆดูจากทรงทำแน่ๆทำแน่ๆโจรนี่ผมคิดอยู่ว่ามันจะสู้ยังไงดีวะโจรเนี่ยอาจจะยากหน่อยว่าถ้าเป็นโจร ตัดต้นไม้ดีกว่าต้องขยายแคมป์ไฟก่อนที่ผมคิดไว้นะตอนนี้ผมอยากได้ที่เก็บกับดักอะมันจะเป็นค้อนมั้งรู้สึกมันจะเป็นค้อนที่เอาไว้ย้ายกับดักได้อะทุกคนมันถ้าเกิดมีอันนั้นอะคือชิลเลยเว้ยผมอาจจะต้องขยายแคมป์ไฟเพื่อไปหาสิ่งนั้นก่อน โอ้โหต้นไม้โตโคตรเร็วทุกคนไม่ชินจริงๆว่ะมันอัปเดตใหม่แล้วมันโตไวมากต้นไม้อะหรือผมไม่ได้เล่นนานเดี๋ยวนะผมต้องคราฟแผนที่หน่อยแล้ววะ เดี๋ยววันนี้มีโจรมาบุกบ้านเราเนี่ยแหละเนี่ยแหละเดี๋ยวดูกันคืนนี้ผมจะสู้โจรได้หรือเปล่าโอเคได้แผนที่มาแล้วแผนที่วางไว้ตรงนี้เนาะอ่าฮะแล้วก็ดูตรงนู้นโอเคถูกปะเนี่ยมาถูกทางปะเนี่ยไม่ใช่นี่หว่าไม่ใช่ทางนี้นี่หว่าทางนู้นทางนู้นทางนู้นมาแล้วมาแล้วน้องคาเคนรอพี่แป๊บนึงพี่มาแล้ววันนี้เหลืออีกกี่ตัวนะเหลืออีกสองตัวใช่ไหมอุ้ยสามเลยเหรอเอ้ยนั่นนั่นตัวนั้นไม่เกี่ยวนี่มาเร็วมาเร็วมาเร็วเฮ้ยเอากับดักไปไหนอะชิบหายแล้วกับดักหายทุกคนกับดักหายหุ้ยกับ <laughs> กับดักกลัวกับดักกลัวหายไปไหนนะแย่ละแย่ละอันนี้ไม่ดีอันนี้ไม่ดีเฮ้ยแล้วผมจะเล่นยังไงไม่มีกับดักอะแย่ละอันนี้แย่แย่อันนี้แย่จริงแย่แย่จริงเฮ้ยกับดักไปไหนวะเดี๋ยวนะขอกลับไปดูอีกทีดิกับดักไปไหนนะเฮ้ยกับดักหายเอาเอาแล้วไงเอาแล้วไงอันนี้อันนี้ผมโดนแกล้งไหมอันนี้ผมโดนแกล้งหรือเปล่าใครเอาดักไปซ่อน <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ยกลับบ้าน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 ก่อนจู่ๆกับดักก็หายเลยหายต่อหน้าต่อตาเลยอะตะกี้ผมก็มองอยู่นะเว้ยไม่น่าจะหายได้นะผมจ้องเลยตะกี้ผมจ้องเลยอะหายต่อหน้าต่อตาเลยอะทำกับดักกันใหม่มาทุกคนไม่เป็นไรมันพังไม่เป็นไรอันนี้เรดาร์อะไรแหละนี่มีกำแพงนี่ด้วยมีของใหม่มาเต็มดูดิมีกับดักกระต่ายมีตู้เย็นมีกำแพงไม้ให้ด้วยโอ้โหวันนี้มีโจรมาบุกบ้านเรานะครับวันนี้เดี๋ยวดูกันว่าผมจะสู้กับมันยังไงโจรคืนนี้เอาชีวิตรอดอยู่ในป่าจนชำนาญแล้วนะครับจนเขาสามารถจัดการได้โดยที่ไม่ต้องใช้อาวุธแล้วเรียกได้ว่าเป็นขั้นปรมาจารย์อันนี้เนี่ยล่อมาเหยียบล่อมาเหยียบสักคนก่อนเหยียบคนนึงโอเคแล้วก็เดี๋ยวล่อให้เขามาติดป้ายหน่อยผมว่าน่าจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการสู้กับพวกเขาเคล่อให้เขาติดป้ายเว้ยโอเคแล้วนี้พอเขาติดป้ายแล้วใช่ไหมเราก็หยิบแท็บมาเลยเนี่ยหยิบแท็บไปวางตรงหน้าเขาเลยอ่ะหยิบแท็บมาวางก็เปิดนี่แล้วก็เปิดอีกนี่แล้วก็ชิวพี่ปีนไปไหนอะลงมาดิเฮ้อเฮ้อเฮ้อเหยียบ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 อ่าโอเคนี่ชิวๆโนอาวุธครับผมโจรบุกก็ใช้แคปจัดการเลยไม่มีอาวุธเลยนะครับคลิปนี้ผมยังไม่ได้ใช้อาวุธตีใครเลยนะบอกก่อนนะครับวงการ Roblox สั่นสะเทือนหมดอะผมมาไปเดี๋ยววันนี้เหมือนเดิมไปช่วยน้องหน่อยดีกว่าอาจจะช่วยนานหน่อยนะครับแต่ไปช่วยหน่อยเหอะเออนี่จัดการชิวๆเลยทีเดียวด้วยปกติปืนนี่สองนัดนะนัดสองนัดอยู่นะปืนเนี่ยหน้าถ้ำน่าจะมีแค่สองตัวแล้วนะคิดว่านะหน้าถ้ำอะแต่กับดักมันหายไปไหนวะมันมีจำกัดเหรอทุกคนผมไม่รู้ว่ะเนี่ยอืมโดนไปแล้วหนึ่งโดนไปแล้วหนึ่งเปิดแท็บเปิดแท็บไว้เปิดแท็บไว้เปิดแท็บไว้แล้วก็ลากมาโดนลากมาโดนโดนแล้วหนึ่งเปิดแท็บมาหยิบแท็บมาอย่างงี้แล้วก็เปิดต่อหน้าต่อตา <laughs> เปิดแท็บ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 โอเคหุ้ยสองตัวสองตัวสองตัวนี้สองตัวนี้ผมกลับบ้านเลยสองตัวนี้เดี๋ยวนึงนึงสู้ได้สู้ได้สู้ได้ โดนโดนโดน อืมตายแล้วหนึ่งตายแล้วหนึ่งแบบนี้สู้ได้สู้ได้สู้ได้แน่สู้ได้แน่ฮู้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  <laughs> เออเออโดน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 เออ เดี๋ยวกับดักวางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมาเอาไปช่วยน้องก่อน <laughs> โอ้โห ปึ๊บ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 เรียบร้อย ชิวๆอ่ะน้องโอ้โห เข้ามาซะนี่อยากได้ขวานจังไม่อยากได้อาวุธนะถ้าได้อาวุธนี่ผมฉุนแค่นั้นแหละผมฉุนมากๆผมฉุนเลยผมฉุนเลยเนี่ยโคตรโมโหอ่ะกลับบ้านล้าผมวางกับดักไว้ตรงไหนวะเดี๋ยวนะ เออผมวางแท็บไว้ไหนวะทุกคน อ๋อนั่นไงนั่นไงโอ้ยนึกว่าหายซะแล้วนึกว่าใครเอาไปซะแล้วเกือบหายรักษาดีๆอันนี้ถ้าเกิดไม่มีนี่อยู่ไม่ได้เลยนะ น้องคนที่สองเอ้ยเอ้ยไปไหนแล้ววะอ๋อนี่ไง <laughs> ไปเลยคาเค้นไป ข้อขอ ต่อไปเป็น น้องสควิดเหรอสควิดนี่แป๊บหนึ่งนะพี่ตัดไม้ก่อนน้อง เหมือนว่าแคมป์พี่ต้องการเชื้อเพลิงไม้โตเร็วมากอะโคตรชอบเลย เฮ้ยเฮ้ยปูตัวปั๊บปูตัวปั๊บเฮ้ยเฮ้ยโตเร็วเกินโตเร็วเกินเฮ้ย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  เฮ้ยโตเร็วไปไหมโตเร็วไปป่ะอันนี้ผมใส่ปุ๋ยอะไรเนี่ย หุย ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะบอกก่อนนะยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะโตเร็วเกิน ทำกับดักเพิ่มหน่อยนะครับอยากได้กับดักอีกสักสามอัน อุ้ยสามอันเลยเหรอวะจริงๆแล้วใช้สองอันก็ได้มั้ง หรือว่าผมจะรอโจรมาบุกก่อนดีวะคือตอนนี้ผมต้องคิดไว้ทุกคนคือแบบหรือว่ารอโจรก่อนดีวะตอนนี้ในตัวผมมีกับดักอยู่สองอันแล้วก็ที่ฐานเนี่ยวางไว้อันนึงคือถ้าเกิดผมไปช่วยน้องเขาเนี่ยช่วยน้องสควิดเนี่ยนั่นคือน้องสควิดอะหน้าถ้ำเขามีหมีอยู่สองตัวเว้ยแล้วแท็บเนี่ยมันต้องใช้อย่างน้อยอะสองอันไม่ใช่สองอันใช้สามอันถึงจะฆ่าหมีได้หนึ่งตัวมันต้องเอาไปสามอันนะแต่แบบถ้าเกิดผมเอาไปหมดใช่ป่ะ ผมวางหน้าถ้ำอะผมจะเอากลับบ้านได้แค่อันเดียวเพราะว่าผมถือได้อันเดียวเนี่ยถือได้แค่นี้ <laughs> เอางี้เดี๋ยวรอโจรมาบุกก่อนแล้วค่อยไปช่วยโอเคป่ะงั้นเดี๋ยวช่วงนี้ก็ตัดไม้ก่อน ฮ่า ไม่ใช้อาวุธก็จบเกมได้ไอ้หนุ่มคนนี้มันเป็นใครกัน บ้าไปแล้ว ครับนี่ดีกว่าครับเตียงดีกว่ามา วางเตียงนี่ บ้านเรามีเตียงแล้ว วันนี้ก็เป็นวันที่สิบห้านะครับ ผมจะยังไม่ทำอะไรก่อนนะครับจนกว่าโจรจะมาบุกบ้านผมนะครับผมถึงจะมั่นใจว่าผมสามารถเอากับดักไปใช้ได้อย่างเต็มที่เพราะว่าศัตรูตัวต่อไปของเรานั้นคือหมีนะครับทุกคนต้องอย่าลืมนะครับ ต้นไม้มันโตเร็วจริงนะเว้ยทุกคนผมไม่ได้คิดไปเองหรอกว่ะเนี่ยนี่ขนาดยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะนะบอกก่อนนะครับมันจำกัดครั้งป่าวะทุกคนแท็บเนี่ยผมกลัวมันจำกัดแบบหนีบสิบครั้งพังแล้วหายไปเลยแบบนี้ไม่เอานะ ไม่ไม่ไม่พังใช่ไหมวะกลัวมันพัง ดูดิต้นไม้โตแล้วผมเพิ่งปลูกเมื่อคืนเองเฮ้ยมันโตไวมากเลยต้นไม้อะเอ้ยหนังอัลฟาวูฟไม่มีไม่มีไม่หนังอัลฟาวูฟโอเคครับทุกคนเดี๋ยวคืนนี้จะมีโจรมาบุกแคมป์เรานะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะไปช่วยน้องกัน เฮ้ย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 ชิบหายแล้วฟ้าผ่าฟ้าผ่าแย่ละแย่ละแย่ละไม่มีสายล่อฟ้าทุกคนไม่มีสายล่อฟ้าต้องไปหาเหล็กต้องไปหาเหล็กมา <laughs> หาเหล็กหาเหล็กมาทำสายล่อฟ้าหาเหล็กมาทำสายล่อฟ้าด่วนเลยด่วนเลย ขอเหล็กหน่อยครับขอเหล็กหน่อยครับ เอาถ่านมาก็ได้ครับ มาแล้วมาแล้วโจรมาแล้วโจรมาแล้ว <gasps> กับดักกับดักกับดักอยู่ไหนกับดักอยู่ไหน โอเคโอเคโอเคถือกับดักไว้เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะใช่ใช่ถือกับดักไว้ก่อนถือกับดักไว้ก่อนเฮ้ยชิบหายแล้วหิวข้าวหิวข้าวโหมีอะไรพร้อมเลยมีอะไรพร้อมเลยกินแครอทกินแครอทดีนะที่ฐานมีแครอทเยอะเฮ้ยเนื้อเนื้อเนื้อมากินหน่อย โอเคพร้อมพร้อมพร้อมแล้วพร้อมแล้วมาเลยพวกโจร ถึงข้าจะไม่มีอาวุธแต่ข้าก็สู้กับพวกแกได้ไอ้น้องเฮ้ย เพราะพี่เป็นมือโปร เดี๋ยวเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูคนโปรเขาเล่นกันยังไงนะทุกคนวันนี้มีตัวปืนมาด้วยนะเดี๋ยวดูกันว่าผมจะเอาชีวิตรอดจากตรงนี้ได้ยังไง โอ้โหสามตัวสามตัว ดูนะมาดูนะ เคเคล่อมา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  เดี๋ยวผมจะล่อพวกนี้ไปติดป้ายก่อนนะครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยวตัวปืนจะไปจัดการตัวปืนก่อนติดป้ายติดป้าย เคติดป้ายก่อน อ่าพอติดป้ายเสร็จตัวปืนก็โดนผม นี่ตัวปืนก็โดนผมเลยวางวางแถบวางแถบ เฮ้ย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 โดนดิโดนดิไอ้ไอ้ชิบหายแล้วมันไม่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาโดนเลยดิ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันจะต้องเดินมาเดินมาหน่อย เออนั่นไงโดนแล้ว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 มันโยกตัวมันโยกอ้าวแถบแถบกูหายไปแล้ว <laughs> เออเอออ่าเรียบร้อยโอเคเฮ้ยแถบมันจำกัดว่ะทุกคนแย่แล้วว่ะผมไปรู้ความจริงอะไรบางอย่างแถบมันจำกัด อ่ากางแถบไว้อย่างงี้เสร็จปุ๊บก็ล่อโจรมาล่อโจรมาโดนแถบล่อโจรโดนแถบ โอเคโดนแถบแล้วหนึ่งโดนแถบแล้วหนึ่ง เฮ้ย กางแถบอืมโดนโดนไปหนึ่งโดนไปหนึ่งอันนี้อันนี้ โอเคโอเคโดนไปสองโดนไปสองอู้หูใจเย็นเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นเย็นใจเย็นเลยทุกคนต้องใจเย็นใจเย็นนะครับทุกคนอย่าโลกนะครับทุกคนอย่าโลกนะครับ เฮ้ย โอเค ตายไปหมดตายหมดเหลือตัวนึงเหลือตัวนึงเหลือตัวนึงไม่ยากไม่ยากไม่ยากทุกคนทำได้ทุกคนทำได้อันนี้ทำไงวะทุกคนทำได้นะครับแต่ทำยังไงเนี่ยเออกางแถบกางแถบโอเคอีกอีกทีนึงอีกทีนึงเออโอเค แถบมันจมอย่างนี้ทำไมวะเล่นยากเนี่ย เนี่ยก็หนีบได้นี่หว่าทำไมมันคว่ำวะกับดักกูบักเนี่ยเออ กับดักบักแล้วนะครับตอนนี้เรียกได้ว่าแย่แย่สุดๆไปช่วยน้องคาเคนไงวันนี้ไม่ไม่ใช่ช่วยน้องสควิต ทางนู้นนะครับเก้าร้อยกว่าเมตรเดี๋ยวทำเข็มทิศหน่อยดีกว่า วางทีนี้เราจะได้รู้นะครับว่าเด็กอยู่ตรงไหนชัดเจนเดี๋ยววันนี้อัปเกรดกองไฟหน่อย อัปเกรดกองไฟให้เต็มก่อนแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าดีกว่าไปอีกทีหนึ่งโอเคไหมวันนี้มันมืดแล้วอะเดี๋ยวกว่าจะจัดการโจรเสร็จก็แบบห้าโมงเย็นแล้วอะรอพรุ่งนี้เช้าแล้วกันเนาะ น่าจะอัพน่าจะอัพไม้เจ็ดอันน่าจะอัพ ไม่อัพว่าไม้เจ็ดอันไม่อัพนะครับไม้เจ็ดอันเพิ่มมาสองโอ้โห เฮ้ยต้องรีบปลูกต้นไม้ไปอย่างเงี้ยรีบปลูกไม้รีบปลูกไม้เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามันจะโตเลยผมคิดว่านะ เฮ้ยรีบตัดรีบตัดใกล้อัพแล้วใกล้อัพแล้ว โอเค อัพแล้วเรียบร้อย ไปเดี๋ยววันนี้ไปช่วยเด็กกัน มีหมีอยู่สองตัวไม่น่าเป็นคู่มือผมได้นะสองตัว อย่างน้อยๆต้องเจ็ดแปดตัวถึงจะแบบเอาผมลงอ่ะอืมแป๊บนึงนะทุกคน ตอนแรกผมว่าจะไปช่วยเด็กว่ะ แต่แบบสำรวจหน่อยดีกว่า หมีสองตัว น่าจะสู้ได้นะ วางกับดักเลยทุกคนมาถึงที่ละ ถึงที่มั่นเราละ วางกับดักไปเลยสี่อัน แบบเบิ่มเบิ่มเฮ้ยกระโดดกระโดดกระโดดเจ็บตายยังตายยังโอเคตายแล้วตายแล้วตายแล้วอู้อย่างน้อยคลิปนี้ถ้าเกิดช่วยได้สามคนก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วช่วยได้สองคนก็คือประสบความสำเร็จแล้วทุกคน อุ้ยไม่ใช่สองคนช่วยได้สามคนประสบความสำเร็จแล้วเนี่ย โอเคไป เอาเฮ้ยชิบหายแล้วเอาเอาเหี้ยแล้วกุญแจเข้าไปข้างในเอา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 เหี้ยเอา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 กุญแจเอาเฮ้ยเอาพี่พี่กุญแจเอาพี่ <laughs> เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาเคลียร์กันหน่อยพรุ่งนี้จู่ๆกุญแจก็เข้าไปอยู่ในประตูเปิดไงอะทีนี้อันนี้คือผมผมเครียดเลยนะผมปวดหัวเลยนะนี่คิดไม่ออกเลยนะเฮ้ยเช้าแล้วเช้าแล้วทำเตียงมาเพิ่มสักอันหนึ่งวางไว้โอเคและก็เดี๋ยวเรากลับไปที่ตรงที่เดิมกุญแจมันเข้าไปในประตูได้ยังไงวะไม่ไม่ไม่เข้าไปไม่เป็นไรแต่จะหยิบออกมายังไงก่อนคิ้วขมวดเลยนะตัวนี้คิ้วขมวดแล้วเนี่ยอ่าโอเคโอ้โหโอเคโอเคมันเปิดให้เองดีแล้วดีแล้วอู้ได้เจแอนแซกมาด้วยมาช่วยน้องมาได้แล้วเก็บถ่านมาหน่อยเก็บถ่านเก็บเนื้อมานิดนึงเราต้องกินต้องใช้อะเนาะคนเราเออเออเออหยิบมาแล้วก็เดี๋ยวเอากับดักกับดักกลับไปบ้านนะครับต้องย้ายกับดักไปที่บ้านเราให้หมดเฮ้ยเฮ้ยเอาฟาวูเอาฟาวูเอาฟาวูเฮ้ยไปดีกว่าไปดีกว่าเฮ้ยเฮ้ยมานี่มานี่มาตามมาตามมากลัวตายกลัวตาย bandage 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 โอเคโอเคโอเคแล้วก็โดดโดดมาอืมโอ้โหเกือบตายเกือบโดนหมากัดโหสู้กับหมีก็สู้ได้นะแต่โดนหมากัดตายอย่างงี้ไม่ไหวนะเนี่ยมาน้องไปเลยวันนี้เดี๋ยวมาจูมีโจรมาบุกบ้านเราต้องวางกับดักไว้โอเค วางไว้สักอย่างนี้ดีกว่าวางไว้แบบไกลๆหน่อยแบบมันจะได้มีเวลาเดินวนไงโอเคปะอ่ะอย่างนี้โอเคโอเคเดี๋ยวผมจะล่อให้มันมาเหยียบปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บไปมาไปมาโอเคปะแผนนี้ประมาณนี้ทุกคนแผนนี้ประมาณนี้เอ้ยอันนี้ได้อันนี้ได้อันนี้ได้มีสามอันดีกว่าบ้านเราเนี่ยป๊าบอย่างนี้นะครับอย่าเดินเหยียบเองนะครับทุกคนตอนนี้ผมวางกับดักไว้แล้วนะครับสามอันมาแล้ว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 เดี๋ยวนึงนึงขั้นแรกขั้นแรกผมต้องล่อตัวล่อพวกนี้มาล่อพวกนี้มาล่อพวกนี้มานะครับโอเคล่อมาติดป้ายล่อมาติดป้ายมาทางนี้มาทางนี้ตามมาตามมาตามมาโอเคติดป้ายติดป้ายติดป้ายสวยเออเยี่ยม เยี่ยมครับเยี่ยม นี่ ชิวๆเลยชิวๆเลยอุ้ยอุ้ยมันมาได้ยังไงเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยมันโดดโดดข้ามป้ายเลยเกินไปเปล่าเกินไปเปล่ามานี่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  มานี่มานี่โอเคโอเคโอเคอยู่งี้อยู่งี้อยู่งี้ อ่าอย่างนั้น เด็กดีหนูเป็นเด็กดี โอเค เออแค่นี้แหละแล้วก็แล้วก็อันนี้อันนี้เหยียบเหยียบตีนเหยียบตีนอืมหนีบหนีบตีหนีบตีนอืมโอเค ต่อไปต่อไปเป็นตัวปืน ตัวปืนนี่ไม่ยากตัวปืนนี่ไม่ยาก เฮ้ยชิบหายอืมอืม <laughs> อ๋อ โอ้โหมันมาส่งตัว ผมเอาไม่ลงอ่ะทุกคนโอ้ ก็ อยู่แบบไม่ใช้อาวุธนะครับผมอยู่ได้สี่สิบวันนะครับโจรบุกรอบที่สามผมแพ้เลย โอ้โห ก็คือถ้าเกิดผมรอดคืนนี้ไปได้อะผมรอดวันนี้ไปได้อะผมน่าจะช่วยเด็กได้อีกคนหนึ่งโอ้โหผมช่วยเด็กได้สามคนว่ะทุกคนไปแล้วไปแล้วโอ้ได้แค่นี้จริงว่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่ โอ้